ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นของช่วงที่ 2 วันนี้ครับกับประจำวันที่ 11 เดือนพฤศจิกายนครับเรามากันที่ทางฝั่งของทางด้านนายใหญ่ปราสาทสายฟ้ากันหน่อยครับอย่างทางด้านคุณเนวินชิดชอบเมื่อล่าสุดครับออกมาชวนแฟนบอลเลยครับให้ไปร่วมอำลาทางด้านดิเอโก้หลุยส์ซานโตก่อนที่เจ้าตัวครับจะกลับไปยังประเทศบราซิลนั่นเองแหละครับโดยสัปดาห์นั้นคุณเนวินชิดชอบครับประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าทีมเตรียมที่จะจัดอำลาดิเอโก้หลุยส์ซานโตแข่งกับตำนานของทางด้านปราสาทสายฟ้านั่นเองนะครับและซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับสำหรับทางด้านคุณเนวินชิดชอบครับหรือทางด้านลุงเนวินครับก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเพจของทางด้านลุงเนวินเลยครับว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนายก็คือคนในครอบครัวของเราครอบครัวของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาให้กำลังใจครับมาบอกลาดิเอโก้หลุยส์ซานโตผู้เล่นที่มีส่วนร่วมกับความสำเร็จมากมายและร่วมสร้างกันสร้างประวัติศาสตร์ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 12 พฤศจิกายนนี้ครับมาร่วมกันร้องเพลงเรามีเรากับครอบครัวของเราในบ้านของเราช้างอารีนาเรามีกันและกันไม่ว่าจะอยู่ไหนจับมือเคียงข้างกันไปด้วยหัวใจอันผูกพันจะอยู่เป็นกำลังใจของใจหนทางยังอีกยาวไกลไม่หวั่นให้กับบุรีรัมย์ของเราได้ประตูชัยเลยครับ และโดยสำหรับทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับก็จะลงสนามในศึกของทางด้านเจลีกเอเชียชาเลนจ์ 2022 ครับที่จะพบกับทางด้านคอนซาเรซัปโปโรครับในวันเสาร์ที่ 12 พฤศจิกายนหรือวันพรุ่งนี้ครับคิกออฟเวลา 19 นาฬิกาตรงที่สนามช้างอารีนานั่นเองนะครับถือว่าคู่นี้ครับน่าดูมากๆเลยครับในการที่สุภโชคสารชาติครับจะดวลกับทางด้านสุพนัทเหมือนตานั่นเองนะครับ ในส่วนที่ประเด็นที่ 2 ครับเดินทางถึงทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดเป็นชีพเลยครับสำหรับทางด้านนักเตะของทางด้านอุระวะเรดไดมอนด์ครับอย่างทางด้านคิฮาระครับหัวหอกดาวรุ่งของทางด้านอุระวะเรดไดมอนด์รวมฝึกซ้อมกับทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดเป็นมื้อแรกแล้วแหละครับอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่ทางด้านพลพรรคปีศาจแดงแห่งเอเชียครับหรือทางด้านอุระวะเรดไดมอนด์ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นสโมสรพันธมิตรกับทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดได้แถลงการผ่านเว็บไซต์หลักของสโมสรเลยครับว่าก่อนหน้านี้ครับเตรียมส่ง2นักเตะดาวรุ่งมาร่วมฝึกซ้อมกับทางด้านกิเลนผยองในช่วงฟุตบอลเจลีกปิดฤดูกาลนั่นเองนะครับและซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดครับช่วงเย็นของทางด้านวันพฤหัสบดีที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับทางด้านเรอิคิอาระครับกองหน้าวัย 19 ปีของอุระวะเรดไดมอนด์ได้ลงฝึกซ้อมกับทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดเป็นวันแรกเลยครับโดยทางด้านมาริโอยูรอฟกีกุนซือใหญ่ของทีมได้นำบรรดานักเตะกิเลนผยองครับมาร่วมต้อนรับและลงฝึกซ้อมด้วยกันบรรยากาศครับก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นเลยแหละครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรามาต่อกันที่ทางฝั่งของทางด้านจงอังพยองขอนแก่นยูไนเต็ดกันหน่อยครับอย่างทางด้านโค้ชเบ๊ไพโรจน์ครับออกมายอมรับเลยครับว่ารู้จุดผิดพลาดของทีมทำให้แก้ไขได้ตรงจุดแต่จะดีขึ้นขนาดไหนก็คงต้องใช้เวลากันนั่นเองนะครับโดยสัปทางด้านโค้ชเบ๊ไพโรจน์ครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดครับได้ออกมาเปิดเผยความพร้อมของทีมเลยครับก่อนที่จะบุกไปเยือนลำพูนวอริเออร์ในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกครับในฤดูกาล 2022 นัดที่ 13 นั่นเองแหละครับและล่าสุดเลยครับทางด้านโค้ชเบ๊ครับได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าเป็นเรื่องธรรมดาการที่เรามารับทีมที่มีผลงานกำลังดาวสิ่งที่เราเจอครับก็คือต้องค้นหาปัญหาเลยครับว่าดาวลงเพราะอะไรมันก็ต้องแก้ตรงจุดนั้นแก้เป็นจุดๆไปตอนนี้ครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงหน้ามือเป็นหลังมือครับค่อยๆที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปตัวผู้เล่นครับก็ไม่ถึงกับต้องลองนักเตะใหม่แค่ดูใช้ผู้เล่นเก่าๆที่สภาพยังดีอยู่ไม่มีอาการบาดเจ็บและไปแก้เอางานหน้าผมเน้นเลยครับคือให้เขารู้จักถ้าเขารู้จักเล่นเขาสบายใจเขาก็จะมีช่องทางไปได้ประมาณนั้นหลายคนในทีมตอนนี้ครับมีอาการล้าและมีอาการบาดเจ็บครับอย่างทางด้านจักริดพระพลนพพลอารมณ์สว่างรวมถึง 2-3 คนครับแต่เราจะไม่มองประเด็นนั้นครับเราจะไปรอเขากลับมาก็อีกนานเราก็จะใช้มองผู้เล่นชุดปัจจุบันครับที่มีอยู่ประมาณ 17-18 คนพวกนี้เขามีความพร้อมในระดับที่น่าพอใจก็ต้องชมโค้ชเก่าเลยครับที่ทีมมาค่อนข้างที่จะดีเพียงแต่ว่าปัญหาที่เขาเจอครับอาจเป็นบางจุดที่เขามองข้ามผมมองเขามองข้ามไปเลยครับมันก็จะสะสมและไม่แก้ไขก็ต้องหล่นไปผมก็มาแก้ปัญหาตรงนี้ครับมันก็ต้องดีขึ้นตามธรรมชาติแต่จะดีขึ้นขนาดไหนมันก็ตอบไม่ได้มันอ่านยากกว่าหุ้นเลยเลยครับและในส่วนเป้าหมายของบอร์ดบริหารสั้นๆครับคำเดียวคือเล่นให้สนุกไม่บอกเป้าหมายเลยเป้าหมายก็รู้กันอยู่คุยกันแล้วเข้าใจเป้าหมายไม่ได้คุยรายละเอียดว่าต้องแบบไหนไม่มีตัวเลขไม่มีอันดับขอให้เล่นดีเล่นให้สนุกเพราะว่าแฟนบอลเขาครับอยากดูบอลที่มันไม่เหยาะแยะถ้ามันดีเดี๋ยวก็ดีเองถ้าเราทำได้ดีครับทุกอย่างมาเองตัวเลขมันก็มาเองเกมที่แล้วครับที่เจอกันครับก็ rotation ทั้งคู่ในรองผู้เล่นครับเพราะว่าสถานการณ์ทีมตอนนี้ครับก็อ่านเหมือนกันครับเป็นการลองระบบลองผู้เล่นและแมตช์ที่แล้วครับเป็นจังหวะของฟุตบอลและก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าซึ่งการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในเกมนั้นครับที่สู้กับลำพูนไม่ได้ครับแค่นิดเดียวสวิงนิดเดียวมันก็เลยเป๋ไปอีกทางมันมีปัจจัยแค่นั้นเลยครับถ้าแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีอยู่ในร่องอยู่ในรอยครับมันก็จะสนุกกว่านั้นมันมีแค่นั้นเองผมว่ามันไม่ใช่ข้อได้เปรียบครับที่ผมเคยอยู่เชียงใหม่เจ้าบ้านก็ได้เปรียบกว่าเดินทางก็ใกล้กว่าและตัวของผมเองครับก็รู้จักสนามแต่ไม่รู้จักนักฟุตบอลอาจจะเคยชินกับสภาพแวดล้อมเคยไปนั่งรู้สึกสบายผ่อนคลายแต่นักบอลครับก็ลงไปในสนามเจ้าบ้านก็ได้เปรียบกว่าครับแม้เขาจะมีความรู้สึกเป็นของเจ้าของบ้านแม้ไม่ใช่บ้านของเขาเองครับแต่เขาก็ได้เปรียบนั่นเองนะครับและสำหรับโปรแกรมในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกครับนัดต่อไปครับนัดที่ 13 ของทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดครับก็จะบุกไปเยือนลำพูนวอริเออร์ที่สนามสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีครับในวันเสาร์ที่ 12 พฤศจิกายนคิกออฟเวลา 19 นาฬิกาตรงนั่นเองเลยครับสำหรับทางด้านจงอังพยองขอนแก่นยูไนเต็ดเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรามาต่อกันที่ทางฝั่งของทางด้านฉลามชลชลบุรี FC กันหน่อยครับอย่างทางด้านโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐออกมาเร้าทัพฉลามชลเลยครับว่าต้องกดลำปาง FC ให้อยู่หมัดครับเพื่อที่จะคว้า3แต้มหลังไม่ชนะใครมา4เกมติดแล้วแหละครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับความเคลื่อนไหวก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอลลีโวทรีครับในฤดูกาล 2022 สัปดาห์ที่ 13 ที่ชลบุรี UTA Stadium ครับชลบุรี FC ทีมอันดับ 3 ครับเปิดบ้านพบกับลำปาง FC ทีมอันดับ 14 ในตารางในวันอาทิตย์ที่ 13 พฤศจิกายนนี้ครับคิกออฟเวลา 18 นาฬิกาตรงนั่นเองนะครับและโดยสำหรับทางด้านชลบุรีนั้นครับไม่ชนะใครมา 4 เกมติดต่อกันแล้วครับโดยเป็นการเสมอมาใน 3 เกมหลังครับในลีกส่วนทางด้านลำปางครับแพ้ 3 จาก 4 เกมหลังสุดในลีกอีกด้วยแหละครับและในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดครับก่อนการแข่งขันครับทางด้านโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทางด้านชลบุรี FC ก็ได้ออกมากล่าวถึงความพร้อมก่อนเกมเลยครับว่าตอนนี้ครับทีมของเราเริ่มรู้สึกได้ว่าพวกเขาเล่นฟุตบอลสนุกขึ้นมันจะเป็นเรื่องที่เราต้องการตั้งแต่ต้นฤดูกาลครับนับจากนี้3เกมที่เหลือในเลกแรกและบอลลีกครับเราต้องใส่เต็มที่ไม่สนอะไรแล้วเลยครับไม่มีเรื่องที่จะต้องมานั่งกังวลก็ทำให้เกมในสนามให้สนุกที่สุดถ้าเกมสนุกเด็กก็ทำผลงานได้ดีเลยครับการเจอกับทางด้านลำปางครับก็เป็นเกมที่ยากเลยครับเพราะทางด้านลำปางแม้ผลการแข่งขันจะไม่ดีแต่ตามรายละเอียดครับพวกเขาสู้ยิบตาสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องพยายามให้เขาแสดงจุดนี้ออกมาเยอะเราจะต้องกดดันเขาให้มากที่สุดเพื่อที่จะให้ความสู้ของเขาครับดรอปลงแต่ถ้าเขากลับมาได้มันก็อาจจะอันตรายเขามีการโต้กลับได้ดีและเป็นจุดเด่นอีกด้วยเลยครับและซึ่งทั้งนี้ครับตอนนี้เราก็ต้องรอลุ้นทางด้านอัมบดูออตตาร่าครับรวมถึงทางด้านเจ้าแรกกฤษดากาแมนว่าจะผ่านความฟิตได้หรือไม่เป้าหมายครับก็คือ3แต้มเราไปสะดุดมาในเกมที่ผ่านมามันเสียหายครับที่ทำให้แต้มหล่นหลังจากนี้ครับเรามาเล่นเพื่อ3คะแนนครับไม่สนใจเลยครับว่ารูปเกมจะเป็นอย่างไรเราต้องดึงโมเมนตัมกลับมากำลังใจจากแฟนบอลชลบุรีครับเราต้องการมากเลยครับเชิญมาให้กำลังใจที่สนามมาไม่ได้ก็ขอฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน้าจอที่หน้าทีวีนะกันด้วยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ